บนตึกใหญ่ในห้องโถงที่นวลไปด้วยแสงไฟสว่างจ้าวรยาถูกพาตัวมาเผชิญหน้ากับนายตำรวจใหญ่ผู้กลายเป็นอาชญากรชั้นนำไปในเวลาเดียวกันเขายืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มสมุนซึ่งแต่ละคนสะพายอาวุธหลายใบหน้าเคร่งเครียดวรยามองเขาอย่างงงๆท่านเตรียมจะไปไหนกันคะ ไปจากที่นี่นะสิเออวรยาไอ้เรื่องยิงมิสเตอร์ดิโน่ในคลินิกฝีมือไอ้ผีกะโหลกดำแน่เหรอหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอมตัวไปเก็บมันกะโหลกดำแน่นอนค่ะจากฝีมือร้ายกาจคล่องแคล่วของมันไม่มีใครว่องไวร้ายกาจเหมือนไอ้คนนี้ได้ พันตำรวจเอกวีระทุบกำปั้นลงบนฝ่ามือยังเจ็บใจเม้มริมฝีปากเล็กน้อย ไม่น่าเป็นไปได้ว่ามันจะเก็บร่องรอยแล้วกัดติดเราถึงขนาดนี้ท่านนึกออกไหมมันรู้เบาะแสที่พักของเราได้ยังไงหญิงสาวกระพริบตาถี่หล่อนคนเดียวเท่านั้นที่เคยเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายในร่างมนุษย์และหล่อนก็อีกเหมือนกันที่รู้ดีว่าบุคคลผู้นี้มีขีดความสามารถสูงเพียงไร ดิฉันเกรงว่าตอนนี้เขารู้แต่เพียงตรงนั้นแต่สักวันหนึ่งเขาจะค้นพบรังนี้ของเราอีกจนได้ค่ะ นายตำรวจใหญ่ผู้กลายเป็นหัวหน้าแก๊งโจรลูบคางไปมานิ่งตึกตองอยู่อึดใจในที่สุดก็เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราเห็นต้องเปลี่ยนแปลงแผนการใหม่การนำของจำนวนนี้ออกนอกประเทศโดยทางเรือเมื่อขาดมิสเตอร์ดิโน่แล้วมองเกือบไม่เห็นทางเลยพวกเรือใหญ่ที่จะมารับของนอกฝั่งทะเลออกไปก็ไม่แน่จะโดนตำรวจน้ำด้านนั้นเล่นงานหรือไม่มีทางเดียวต้องเปลี่ยนเส้นทางออกทางบก ทางบกสมุนคนหนึ่งพึมพำแล้วหมอนั่นก็สืบเท้าออกมา แต่ผู้การครับด่านมีเลี้ยงเป็นตับกว่าจะถึงชายแดนปากใต้ นายตำรวจใหญ่หัวเราะเสียงห้าว <laughs> จะเป็นไรไปเพราะคราวนี้ข้าเองจะเป็นคนคุมของทั้งหมดนี่ไปให้มันรู้ว่าพันตำรวจเอกอย่างข้าไม่อาจเอาของไปถึงชายแดนได้ สมุนทุกคนยิ้มอย่างดีใจหากหัวหน้าลงมืออย่างนี้แล้วแน่นอนเหลือเกินงานของพวกเขาสะดวกโยธินแน่วรยาเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วท่านจะขนของเมื่อไหร่คะ คิดว่าต้องลงมือกันคืนนี้แหละเงาแห่งภัยร้ายใกล้เข้ามาทุกทีแล้วไม่ใช่ใครเลยไอ้นักล่ากะโหลกดำนี่เองทำไมนะพวกเราไม่ฆ่ามันให้ได้ทุกครั้งที่ประจันหน้ากับมัน เขาหันหน้าอันอวบอูมแบบคนมีบุญวาสนามาทางวรยาดวงตาเล็กหยีเป็นประกายวับแวมเมื่อเห็นร่างหล่อนถนัดถนีความจริงก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกวีระพึงใจในรูปร่างหน้าตาหล่อนมานมนานแล้วแต่ติดที่เขาเกรงใจมิสเตอร์ดิโนที่เป็นหุ้นใหญ่ของเขาแต่บัดนี้ฝรั่งคนนั้นตายไปแล้วเสือเท้าสืบเท้าเข้าหาพลางแต่ข้อศอกหล่อนยังถือวิสาสะ ขึ้นไปดูชั้นบนดูพวกเด็กๆมันลำเลียงของมาบรรจุหีบห่อเป็นไง หล่อนเดินตามเขาขึ้นข้างบนอย่างว่าง่ายในเวลาเดียวกันพันตำรวจเอกวีระก็สั่งสมุนให้จัดการเตรียมโยกย้ายเฮโรอีนทั้งหมดไปใส่รถเก๋งแบบตรวจการขนาดใหญ่เพื่อเปลี่ยนเส้นทางจากการลำเลียงโดยทางเรือไปสู่เส้นทางรถมุ่งหน้าล่องใต้วรยาเดินตามนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้ทำงานผิดกฎหมายขึ้นชั้นบนโดยไม่คิดว่าหล่อนกำลังเดินเข้าสู่เงื้อมือของคนที่เต็มไปด้วยความหื่นกระหาย อนิจจาเรือนร่างสวยยวนเสน่ห์ของหล่อนเกิดโทษอย่างนี้ตลอดเวลาเชียวหรือข้างล่างนักล่ากะโหลกดำเพ่นแผ่วออกจากพุ่มไม้หลังแต่งตัวเสร็จเขาวิ่งขึ้นบันไดตึกหลังใหญ่อย่างคล่องแคล่วยามคนหนึ่งสูบบุหรี่อย่างแสนสบายสะพายลูกซองห้านัดอันมีอานุภาพร้ายแรงแต่พับเดียวเท่านั้นที่ท่อนแขนเหวี่ยงเข้าใส่คอต่อของมันเจ้าอานุภาพร้ายแรงและเจ้าตัวที่เผลอเลอก็ทรุดฮวบลงบนพื้นโดยไม่มีเสียงร้องสักแอะ เขาเห็นคนสี่ห้าคนกำลังลำเลียงถุงขนาดใหญ่ลงมาจากชั้นบนบ้านจักรภพแน่ใจว่าเขาเข้ามาถึงที่แล้วและที่แห่งนี้คือศูนย์รวมของความเลวร้ายผิดกฎหมายอย่างแน่นอนจะรอช้าอยู่ใหญ่จักรภพในร่างนักล่ากะโหลกดำเพ่นแผ่วเข้าไปในห้องติดๆกันปืนในมือถูกดึงออกมาพร้อมลั่นไกมันเงียบปราศจากสิ่งมีชีวิตเขาตรงไปยังโทรศัพท์หมุนอยู่อึดใจก็ได้หมายเลขที่ต้องการ ฮัลโหลศูนย์รวมข่าวกองปราบใช่ไหม ใช่มีอะไรเหรอครับโปรดมาที่บ้านถนนงามวงวานตึกสองชั้นสีไข่ไก่หมายเลขหนึ่งสองเจ็ดสองบ้านพักนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่นั่นกำลังมีการขนเฮโรอีนจำนวนมากเป็นประวัติการขอให้รายงานหน่วยปราบยาเสพติดและศูนย์นครบาลด้วยผมกำลังทำการเข้าจับกุม คุณเป็นใคร จักรภพบอกชื่อเสียงเรียงนามนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในเขตนครบาลเหนือคนหนึ่งไปแล้ววางหูคลิกตรวจดูปืนว่าพร้อมยิงยืดอกเดินออกไปอย่างช้าๆแล้วก้าวขึ้นตามขั้นบันไดขึ้นสู่ชั้นบนเหมือนกับว่ามันเป็นห้องของเขาเอง พอเหยียบพื้นชั้นบนชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งแบกถุงเดินออกมาห้าคนสามคนแบกถุงใบสีขาวอีกสองคนถือปืนกลมือแบบอินแกรมพอเห็นจักรภพเข้าปืนในมือนั่นก็กระดกขึ้นจ้องร่างเขาพร้อมปากสั่นอุทานออกมาอย่างตกใจ นักล่ากะโหลกดำร้อยตำรวจโทจักรภพนักคราภิบาลในคราบจอมโจรกะโหลกดำระเบิดกระสุนในมือตอบรับคำเรียกขานไปทันทีเสียงปืนแผดสนั่นคมกระสุนเจาะเข้าดั้งจมูกเจ้าคนที่ถือปืนยิงเร็วหงายผึ่งนัดที่สองฝังเข้ายอดอกคนแบกถุงหมุนคว้างร่างมันหงายไปปะทะผนังหมุนต้วนลงมาดิ้นพาดอยู่กับพื้นเลือดนองราวกับสาดด้วยน้ำสีแดงที่เหลือโยนถุงทิ้งพยายามชักปืนพกสั้นประจำกายออกมาหมายต่อสู้แต่ก็ไม่มีโอกาสเมื่อจักรภพรัวกระสุนออโต้จุดสี่ห้าที่เขากำอยู่เสียงสนั่นหวั่นไหวส่งร่างแต่ละคนดิ้นพลาดไปตามๆกัน ชายหนุ่มรู้ดีว่าเขาจะรอช้าอยู่ไม่ได้เขาวิ่งพรวดพลาดขึ้นไปทางด้านห้องส่วนตัวของนายพันตำรวจเอกและในห้องนั้นวรยากำลังถดถอยหนีนายตำรวจใหญ่ผู้กำลังตาลุกวาวด้วยอำนาจแห่งความใคร่ช่วงเวลานี้เขาคิดว่าแม่สาวน้อยวรยาคงไม่พ้นเงื้อมมือแน่แต่เสียงปืนที่ยิงดังราวประทัดแตกด้านนอกทำให้นายตำรวจใหญ่ชะงักงันเขาตะแคงหูฟังพอแน่ใจก็ผวาเข้าขวาปืนยิงเร็วอินแกรมทันทีแล้วตบแมกกาซีนเข้าที่ก่อนหันมาเอ่ยกับหญิงสาวด้วยน้ำเสียงเครียดเตรียมตัววรยาเกิดเรื่องแน่ แล้วหมุนตัวกลับดึงลูกบิดประตูห้องแต่ยังไม่ทันอ้าออกเต็มบานประตูก็ถูกกระแทกผางเข้ามาที่ยืนเด่นเป็นสง่าคือนักล่ากะโหลกดำในชุดสยองขวัญน่าสะพรึงกลัว พันตำรวจเอกผู้ชั่วร้ายหน้าถอดสีเขาได้ยินกิตติศัพท์บุรุษผู้นี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วพันตำรวจเอกวีระถอยกลูดเข้าไปจนติดเตียงนอนมือที่ถือปืนกลสั่นเล็กน้อยแต่เขาก็อุ่นใจว่าเวลานี้ปืนพกขนาดใหญ่ของกะโหลกดำนั้นเสียบอยู่ที่เอวแต่ปากกระบอกอินแกรมกำลังจ้องตรงเผงไปยังบริเวณทรวงอกผู้บุกรุกเข้ามา ไอ้ปีศาจดำวันนี้แหละวันตายเอง <laughs> ท่านนายพันโกงชาติผมเสียดายเครื่องแบบมันมีเกียรติของกรมตำรวจเหลือเกินที่มาหุ้มห่อทรชนแบบคุณการเป็นโจรในเครื่องแบบมันร้ายกาจชาติชั่วจนไม่อาจเปรียบเทียบกับอะไรได้รู้ไหมคนจันไรแบบผู้การนี่แหละทำให้ภาพพจน์ตำรวจต้องหมองมัวคนชั่วแบบนี้ไม่สมควรมีลมหายใจในแผ่นดินในขณะที่ประชาชนทุกข์ยากทำมาหากินกันด้วยความอัตคัดขัดแค้นนายตำรวจอย่างผู้การกลับคิดร่ำรวยมหาศาลยิ่งขึ้นด้วยอาชีพผิดกฎหมายแบบนี้มันถูกแล้วเหรอ มึงไม่ต้องมาด่ากูพันตำรวจเอกวีระตะโกนหน้าแดงก่ำยกปืนกลขึ้นประทับทะมัดทะแมง มึงไม่มีโอกาสปากดีต่อไปแล้วมึงกำลังจะตายเตรียมตัวนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วมึงไว้ให้ดี นักล่ากะโหลกดำสยะยิ้มพยักหน้าท้าทายเอาซิฆ่าผมเลยก็ได้ท่านฆ่าคนอื่นเขามามากแล้วผมมีคนเดียวเป็นไรไป ขาดคำเสียงปืนกลมือกระบอกนั้นก็แผดสนั่นออกมาเป็นชุดกระสุนวิ่งเป็นสายเข้าปะทะแผ่นอกนายตำรวจหนุ่มในคราบปีศาจดำเขาเซผงะไปด้านหลังเล็กน้อยเพราะอำนาจกระสุนแต่ยังยิ้มละไม มีอีกไหมลูกปืนผู้การพันตำรวจเอกวีระตกใจหน้าแดงก่ำดวงตาเบิกโพลงด้วยความตื่นเต้นสุดขีดมันเป็นไปได้อย่างไรลูกปืนนับสิบที่พลูออกไปจากปืนอันร้ายกาจกระบอกนี้ไม่ได้ระคายผิวหนังหมอนี่แม้แต่นัดเดียวจักรภพดึงปืนพกเขาออกจากเอวช้าๆเดินเข้าหานายพันตำรวจเอกผู้กลายเป็นผู้ร้ายเขายกขึ้นเล็งแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมปราศจากความปราณี คราวนี้ถึงที่ผมบ้างเราผัดกันยิงคนละทีต่อไปนี้คนที่คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคือผู้การไม่ใช่ผมคนเลวๆแบบผู้การอยู่ไปก็รังแต่เปลืองข้าวสุกหนักแผ่นดินจะให้เข้าคุกก็เปลืองที่ไปแย่งที่นอนนักโทษอื่นเปล่าๆเพราะพฤติกรรมผู้การมันโหดร้ายนักตายซะดีกว่านะเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้โอกาสผู้การได้กลับมาเกิดใหม่เพื่อรับใช้ชาติไทยในคราวหน้าในฐานะพลเมืองดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างเป็นยังไงอะอย่า พันตำรวจเอกวีระร้องเสียงลั่นใบหน้าเหยเกด้วยความกลัวตายเหงื่อผุดพลั่งทั่วทุกรูขุมขนแต่นั่นก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้ร้องขอความปราณีจากนักล่ากะโหลกดำจักรภพบีบไกปืนในมือทันทีที่สิ้นเสียงยา เสียงกระสุนคำรามแสบแก้วหูมันทะลวงเข้าไปที่หน้าผากเหนือดั้งจมูกขึ้นไปเล็กน้อยอำนาจกระสุนขนาดใหญ่นัดนั้นฉีกหน้าผากนายตำรวจใหญ่เวอร์หายไปทั้งกระบี่นัดเดียวก็เกินพอร่างของเหยื่อกระสุนพลิกตะแคงไปข้างขวาลอยละลิ้วตามแรงกระสุนไปคว่ำหน้าบนเตียงนอนอันกว้างใหญ่แล้วหล่นลงมาหลังตีพื้นห้องมือไม้กลางคอพับจักรภพหันมาทางวรยายิงสาวตัวสั่นด้วยความกลัวหล่อนคาดไม่ถึงว่ามือปืนในคราบปีศาจจะมีความเหี้ยมโหดดุร้ายถึงขนาดนี้หล่อนรู้ดีถึงพิษสงของเขาที่เคยประจันหน้ากันมาแล้วเมื่อตอนยิงกันที่บ้านอันเป็นที่ซุ่มซ่อนของมิสเตอร์ดิโน หญิงสาวละล่ำละลักได้โปรดอย่าอย่ายิงฉันเลยค่ะนักล่ากะโหลกดำซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้านึกพอใจที่หล่อนไม่อาจจำได้เลยว่าเขาคือใครขณะเดียวกันนั่นเองเสียงไซเรนรถตำรวจดังโหยหวนกึกก้องมาทางด้านนอกรถวิทยุและรถลำเลียงตำรวจกองปราบกำลังบุกเข้ามาสมุนที่อยู่ชั้นล่างยังไม่รู้ว่านายตายก็ยิงสู้ตำรวจกันชุลมุนจักรภพถลันเขาคว้าแขนหญิงสาวแล้วเอ่ยด้วยเสียงกระชากตำรวจมากันเต็มไปหมดแล้วถ้าไม่อยากถูกจับมาทางนี้ หล่อนอ้าปากค้างด้วยความงุนงงที่อยู่ๆบุคคลที่วรยาคิดว่าเขากำลังจะฆ่าหล่อนกลับเปลี่ยนไปเป็นมิตรแบบไม่น่าเชื่อแต่ถึงอย่างไรในช่วงเวลานี้แล้วหล่อนจำเป็นต้องเชื่อไว้ก่อนเพราะการรีรอหมายถึงจุดจบแห่งอิสรภาพถ้าตำรวจกลูกันเข้ามา นักล่ากะโหลกดำพาหญิงสาวปีนออกทางหน้าต่างด้านหลังแล้วพากันโดดลงกันสาดตึกชั้นล่างก่อนโจรลงสู่พื้นอย่างรวดเร็ววรยาเองนั้นก็สมอยู่ที่มั่วสุมอยู่ในวงการนักเลงมาก่อนหล่อนเอาตัวรอดได้อย่างคล่องแคล่วไม่แพ้ชายอกสามศอกคนหนึ่ง ทั้งคู่วิ่งลัดเลาะมาทางหลังตึกที่เป็นสวนรกคลึ้มป่ายปีนขึ้นรั้วไม้ค่อนข้างสูงแล้วลุยหญ้าออกทางสวนผลไม้ที่มืดมิดทิ้งความโกลาหลโอลหม่านไว้เบื้องหลังชายหนุ่มครึ่งลากครึ่งจูงวรยาแล้ววิ่งมาทางกระท่อมหลังเล็กแห่งหนึ่งพอโผล่พรวดเข้าไปในนั้นชายชราเจ้าของกระท่อมก็หงายหลังตึงเมื่อเห็นจักรภพในชุดกะโหลกดำเต็มตา ผี ผีผีผี เออ นายตำรวจหนุ่มกั้นหัวเราะข้าจะมาหักคอแก ชายสูงอายุผู้นั้นเพ่นพรวดคราวนี้แกพุ่งตัวทะลุฝากระท่อมที่ทำด้วยจากออกไปแล้ววิ่งหนียังไม่คิดชีวิตจักรภพหัวเราะเบาๆเขาส่งปืนให้วรยา รอเดี๋ยวนะคอยในกระท่อมนี่แหละเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนที่เป็นตำรวจมาช่วยเหลือคุณหล่อนมองเขายังขอบคุณแล้วเอ่ยตะกุกตะกักทำทำไมคุณถึงช่วยฉันเอาเถอะนะไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ก้าวจบเขาก็ผุนผันออกไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็วนายตำรวจหนุ่มแน่ใจว่าป่านนี้คนของเขาคือตาผันคงตามมารออยู่ที่ใดที่หนึ่งในบริเวณใกล้กับการเข้าจู่โจมของตำรวจคณะนี้เพราะวิทยุในบ้านซึ่งจักรภพติดตั้งไว้ด้วยอุปกรณ์พิเศษสุดสามารถติดตามความเคลื่อนไหวตำรวจกองปราบได้ทุกระยะและในกรณีนี้เขากำชับผันไว้แล้วให้คอยติดตามโดยละเอียด ออกมาถึงถนนใหญ่ไม่นานก็เห็นเบนซ์สองแปดศูนย์คันใหญ่จอดเด่นเป็นสง่าอยู่ริมทางเท้าเขาวิ่งไปคนใช้ผู้ซื่อสัตย์ก็รีบเปิดประตูรถออกมา คุณแอดปลอดภัยดีแล้วครับฮึขอเครื่องแบบตำรวจหน่อยเร็ว หลังจากได้เครื่องแบบแล้วจักรภพถอดหน้ากากออกครู่เดียวเขาก็กลายเป็นนายร้อยตำรวจโทผู้สง่างามแล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งกลับที่เดิมอีกครั้งวรยาเห็นหน้าเขาเข้าก็ผวาเข้าหาอย่างดีใจ จักรภพคุณเหรอนี่ใช่กระโหลกดำมันไปบอกผมว่าคุณหลบในนี้ไปเถอะรีบออกไปเร็วที่สุด หญิงสาวสงสัยฮะจอมโจรผู้น่ากลัวคนนั้นเป็นอะไรกับคุณทำไมถึงได้ไปบอกคุณล่ะคะมันเป็นคนของผมเองอย่าสนใจมันเลยไปเถอะนะเดี๋ยวตำรวจอื่นมาเจอกันเข้าซวยตาย ไม่นานหญิงสาวก็ขึ้นมานั่งที่นั่งตอนหลังคู่กับจักรภพนายผันออกรถทันทีแกชำเลืองดูพลางถอนใจเมื่อเห็นชายหนุ่มดึงหญิงสาวแสนสวยผู้นั้นเข้ามากอดแล้วจูบอย่างหนักหน่วง หมดเรื่องไปทีนอกเสียจากจะมีงานไม่ทำ ฮ่า <laughs> แกพึมพำแล้วหัวเราะเบาๆรุ่งเช้าที่กรมตำรวจนายตำรวจหนุ่มร้อยตำรวจโทจักรภพนคราภิบาลขับรถเข้าทำงานตามปกติเขานั่งอยู่ในห้องทำงานได้ราวครึ่งชั่วโมงก็มีนายตำรวจมาตามไปหาท่านนายพลจักรภพยืนระวังตรงอยู่ต่อหน้าผู้บังคับบัญชาของเขานายตำรวจใหญ่เอ่ยด้วยน้ำเสียงเนิบๆแต่แฝงด้วยความเด็ดขาด จักรภพคุณทราบข่าวการจับกุมทลายแก๊งค้าของเถื่อนเมื่อคืนนี้แล้วใช่ไหม ครับผมผมทราบจากวิทยุและหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ ท่านอัศสิการะบายควันเป็นทางยาว นี่แหละที่ผมเรียกคุณมาเพื่อตำหนิคงจำได้ทางกรมระบุให้คุณทำงานเช่นนี้แต่ทีแรกแล้วผลก็ปรากฏออกมาแล้วคุณทำงานไม่ได้เรื่องเลย เขานิ่งก้มหน้าคุณอย่าถือว่าคุณเป็นลูกชายรัฐมนตรีการเป็นตำรวจต้องมีความรับผิดชอบการสอบสวนจับกุมครั้งนี้คณะนายตำรวจทั้งหมดที่เข้าทำการเมื่อคืนทำด้วยความองอาจกล้าหาญเสี่ยงความเป็นความตายเป็นอย่างยิ่งแม้แต่การดวลปืนระหว่างผู้การวีระกับรองเลิงชัยก็เป็นไปอย่างเสี่ยงที่สุด รองเลิงชัยเหรอครับรองเลิงชัยรองเลิงชัยฆ่าผู้การวีระ จักรภพถามแล้วเกือบจะหัวเราะพันตำรวจเอกเลิงชัยก็คือหัวหน้าคณะนายตำรวจที่เข้าทำการกวาดล้างตามเสียงเรียกจากโทรศัพท์ของเขาเมื่อคืนก็ใช่นะสิพวกนี้ผมต้องขอความดีความชอบให้เขาเต็มที่เท่าที่จะขอได้สำหรับคุณผมขอเตือนไว้ในฐานะที่เป็นนายเป็นลูกน้องกันขอให้ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะบากบั่นมีความตั้งใจจริงมากกว่านี้การเป็นนายตำรวจเพย์บอยจะไม่มีใครได้ดีหรอกนะเตือนให้ได้เท่านี้แหละไปได้แล้วขอบคุณครับ แล้วตำรวจโทจักรภพยกมือขึ้นทำความเคารพอย่างนอบน้อมแล้วหมุนตัวกลับเดินออกจากห้องท่านเขาผิวปากเดินไปยังมีความสุขจนตำรวจหน้าห้องเงยหน้าจากกองเอกสารดูด้วยความสงสัย สำหรับเมืองไทยนักล่ากะโหลกดำนั้นขอทำงานแบบถวายชีวิตโดยไม่ได้หวังอะไรเป็นเครื่องตอบแทนยศศักดิ์เงินตราไม่มีความหมายในเมื่อจักรภพนคราภิบาลตั้งใจไว้แล้วว่าเขาเกิดมาเพื่อแผ่นดินไทยเขาเกิดมาเพื่อเป็นนักล่านักล่าทรชนเพื่อความสุขของปวงประชาให้สมกับที่ผู้คนกล่าวขานระบือลือลั่นว่าผู้ยืนอยู่เคียงข้างชาวประชาคือนักล่ากะโหลกดำ